ก็เป็นเอ่อฝันที่ไม่กล้าฝัน ครับผมก็วันนี้ก็ได้มาอาบน้ำกลางห้างครับก็ดีใจมากๆที่ทาง Shower Shower to Shower นะครับผมให้โอกาสพีได้มา มาอีเวนต์นี้นะครับผมได้มาเจอกับแฟนๆทุกคนด้วยครับ
เตรียมตัวยังไงพีพี
ก็ก่อนอื่นเลยออกจากบ้านก็ต้องใช้ Shower to Shower ก่อน
ซ้อมอาบน้ำขนาดไหนซ้อมไหม
สูตรสีเออสูตรสีเหลืองเพราะว่าส่วนตัวชอบแบบกลิ่นน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซ้อมไหมจังหวะอาบน้ำเมื่อกี้การซ้อมไหม
ไม่ได้ซ้อมเลยตอนเปิดประตูพี่ก็ตกใจเหมือนกันครับว่าเอ้าเปิดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขินไหมคะเขินไหมเขินไหมอาบน้ำกลางห้าง
เขิน เขิน
เขินนิดนึงเขินนิดนึงครับเพราะว่าก็ปกติเราเราก็เห็นแบบเหมือนพี่ๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีเวนต์อาบน้ำกลางห้างแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเอ้ยจะถึงคิวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
present ชุดวันนี้นิดนึงค่ะยังไงคะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมก็เป็นแบบสูทอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
โอ้ย เออ แต่ข้างในไม่ธรรมดานะเออ
ข้างในเออไม่ธรรมดานะ
เซ็กซี่อ่ะ
ความเซ็กซี่
มันมันก็มีความเป็นเกล็ดอะไรอย่างงี้นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผมค่อนข้างเจ็บ
อ่าเป็นปลา
อ่ะ
อ่า เห็นพอเห็นตัวเองในกระจกดูรู้สึกไหมว่าตัวเองเซ็กซี่
รู้สึกเออก็โอเคครับผมก็ก็รู้สึกว่าเออก็ถ้าอยากได้แบบโจทย์มาคืออาบน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็อยากให้มันลิงก์กับความเป็น bubble ด้วยความเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยความพริ้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเลือกเป็นเสื้อตัวนี้มาครับผม
เลือกเองเลยใช่ไหมคะ
พี่สไตลิสต์เลือกหนูไม่ได้อยากใส่อะไรอย่างงี้เลย
อ่า เรามีคอมเมนต์เข้าไปไหมบอกเขาเลือกมาให้ว่าไอ้ชุดเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเกิด
เราก็บอกว่าแบบ ขอเปิดหลังได้ไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ ยเพราะว่าแบบโจทย์มันคืออาบน้ำไงครับเดี๋ยวมันปิดข้างหน้าแบบปิดข้างหลังด้วยแล้วเดี๋ยวแบบ
อ่า
คนไม่เข้าใจว่าเอ้ยเราอาบน้ำอะไร
เห็น reaction แฟนๆเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเสียงกรี๊ดคือแบบลั่นห้างนะ
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็มา support กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพอแฟนๆรู้ว่าเราจะมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็แบบเออมาคอยดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็น่ารักดีครับ
และคุณชื่นชมความสามารถในการ present ตัวแบรนด์สินค้าของพีพี
ก็ต้องขอบคุณ Shower to Shower อีกทีครับผมที่เชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวพีด้วยครับผมที่เลือกพีมาเป็นเอ่อแบรนด์พรีเซนเตอร์ด้วยครั้งนี้ครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับทาง Shower to Shower แล้วก็ตัวพีเองพีได้มีโอกาสเอ่อติดตาม Shower to Shower เนี่ยตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็จะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Shower to Shower ครับ
แต่ครึ่งปีที่ผ่านมาพีพีกฤษฏ์ฟาดพรีเซนเตอร์ไปเยอะมากเลยนะ
อ๋อไม่รู้อ๋อ
นับนับนิ้วหน่อยเร็วนับนิ้วหน่อยนับนิ้วหน่อย
เดี๋ยวมาหมดนับนิ้วหน่อยเร็ว
ปวด
หลาย
เท่าไหร่ละ
หัว
หลายหลายคนคำนวณให้ว่าเกินร้อยล้านแล้วนะ
อ๋อ
ไม่ก็ตอนแรกแบบเออ ที่จริงมันรู้สึกว่ามันเยอะอะไรไปถึงแบบขนาดนั้นไหม
มันมันไม่พี่จำเลขไม่ได้ครับผมช่วงนี้นับเลขไม่เก่ง
ทำไมร้อนอ่ะทำไมร้อน
อ่า
ขาดอะไรบ้างดีกว่า
อะไรนะครับ
ขาดอะไรบ้างคะตอนนี้
ขาดอะไรบ้างในตัวที่ยังไม่ทำจ๊ะ
ก็หลายอย่างนะครับอืมก็
ยังเหลือใช่ไหมพื้นที่บนตัว
เหลืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ยังเหลืออยู่ครับอยากได้รายละเอียดก็ติดต่อผู้จัดการได้เลยครับ
ทำงานหนักอะไรขนาดนี้พีพีเป็นหนี้เหรอ
วัยวัยรุ่นสร้างตัวอ่า
จริงๆร้อยล้านที่ว่าเนี่ยจริงไหมคะ
ร้อย
จริงไหมจริงไหมหลายคนคำนวณให้ว่าถึงแล้วอะ
จำไม่ได้อ้าปวดหัว ก็ ทำงานหนักแล้วครับผมคือพี่ว่าจริง
เออนั่นนะ
ๆ แล้วพอด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเรายังมีแรงอยู่ เรายังพร้อมที่จะทำงานตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยก็หลาย ๆ งานอ่ะอย่าง Shower to Shower อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ของพี่ด้วย เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเอ้ยวันหนึ่งเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นครีมอาบน้ำเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นอาจจะเป็นรองพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจครับถือว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าที่ที่เราได้มาทำงานร่วมกับแบรนด์ต่าง ๆ ด้วยครับผม
แต่หลายแบรนด์ความงามเชื่อมั่นในตัวพีพีมากเลยนะในการ
ที่รับ
difference สินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องขอบคุณแบบลูกค้าทุกคนมากกว่าครับผมที่ที่เชื่อมั่นในตัวพีด้วย แล้วก็จริง ๆ เราพอเราได้โจทย์มาอย่างเงี้ยว่าโอเคสินค้าไหนเหมาะกับเราไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยพี่ก็จะเป็นคนเลือกก่อนตลอดว่า อันนี้อาจจะไม่เหมาะนะ อันนี้อาจจะเหมาะนะอะไรเงี้ยครับผมเพื่อให้มันเข้ากับตัวเราด้วย เราจะได้ blend in กับสินค้านั้นๆ ที่เราต้องการจะ present ได้ด้วยครับ
ที่รอที่ยังไม่เปิดตัวค่ะมีกี่ตัวตอนเนี้ย
อ๋อปวดหัว <laughs> ก็ที่จริงก็ยังมีอีกครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันครับว่าเอ่อสินค้าที่เหลือจะจะที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยมีอะไรอีกบ้างครับ
อย่างพี่พี่รู้สึกยังไงบ้างหลายสินค้าปกติเขาจะใช้ผู้หญิงเนาะพอทีเนี้ยมาเป็นเรามันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนใหม่ๆเหมือนกันนะ
เขาเป็นเรา เป็นจุดเปลี่ยนของการตลาด
จริง ๆ รู้สึกดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือนเอ่อเขาเชื่อมั่นในตัวพีด้วย เชื่อมั่นแล้วมองเราในใน ในความสามารถหรือว่าในการ represent สินค้าของเขาได้ดีด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจที่หลาย ๆ แบรนด์ให้โอกาสพีมากกว่าครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ของพีด้วยที่ที่จะได้มาทำงานได้เจอทีมใหม่ ๆ ได้เจอลูกค้าใหม่ ๆ ได้เจอหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนก็มองว่าพีพีคือจุดเปลี่ยนทางการตลาดในบ้านเราเลยนะ
ก็
สำหรับสินค้าความงาม
ขอบคุณแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ที่แบบเออเหมือนแบบมองเราเออเป็นบางคนก็อาจจะมองเราแบบเป็นจุดเปลี่ยน หรือว่าเป็นแบบไอดอลอะไรก็ตามขอบคุณแล้วกันครับ ที่
มี
ตัวพี่เองสามารถเป็น inspiration ให้กับหลาย ๆ คนได้ด้วยครับ
มีตัวไหนที่จะเซอร์ไพรส์มากขึ้นไปอีกไหมแบบโหตัวนี้พี่พี่หรออะไรอย่างเงี้ย นะนะ
กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่ ก็ก็มีครับก็มีก็มีรอแต่รอติดตามแล้วกัน
นี่เราเปิดตัวแบบอีกกี่ตัวคะนับนิ้วไหวไหมอะไรอย่างนี้ไหม
มีรอเปิดตัวกี่ตัว
อ่ะลืม
ประมาณ
อ่านับ
สี่หมื่นกว่าตัว
ไว
อันนี้พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวเลยนะ
อันนี้พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวพาดหัวเลยเหรอสี่หมื่นตัวเลยเหรอ
พาดหัวนะ
ถ้าพาดหัวอย่าเข้าใจพี่ผิดนะ มันเป็นโจ๊กนะครับ
เมื่อกี้พี่ๆเขาแบบร่วมงานกับพีพีเขาชื่นชมพีพีมากเป็นยังไงบ้างคะพอฟังแล้วแบบ
ครับ อะไรนะครับ
แบบเมื่อกี้ที่เอ่อพี่ๆผู้บริหารนะคะเขาชื่นชมพีพีมากที่ได้ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัวพีเป็นยังไงบ้างเวลาฟังแล้วพี่ๆเขาแบบว่าปลื้ม
โหปลื้มใจเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าเออจริง ๆ แบบเหมือนเหมือนตัวเราเองเราก็ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่า เราจะเดินทางมาตรงนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่าอย่างอย่างที่พี่เคยบอกว่าจริง ๆ แล้วแบบเหมือนงานตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้พี่เป็นเด็กขี้อายมาก พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ไม่ self ในสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะเดินทางมาตรงนี้ แล้วก็มีคนที่รักและก็ชื่นชมเรามากขนาดนี้เหมือนกันครับ
ปีทองของเราเลยใช่ไหมคะปีเนี้ย
เออเป็นเป็น
ปีนี้เป็นปีนี้เป็นปีทองของเราเลยใช่ไหมคะพี่พี
แค่ครึ่งปีก็ทุกคน
กินน้ำโก
ก็ ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับอื
มีมีเคล็ดลับอะไรไหมอ่ะในการแบบเอ้ย
อ่า
พี่ก็จะกลับบ้านไปสวดมนต์นิดหน่อย
อ่าส่วนส่วน
สวดมนต์ ยังไงคะต้องการอะไรต้องการ
ส่วนมึงก็มา
ดื่มน้ำเยอะ
เอ อ
อันนี้เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอมีงานเยอะเหรอ
ๆก็เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอครับ
เออ
อ่าฮะ
ถามผู้จัดการเลยครับ
เอาผู้จัดการเออ
ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
เออ present สินค้าดี
เวลาเราได้โจทย์อะไรมาเราก็ทำการบ้านกับมันก่อนแล้วก็ตั้งใจและลงมือทำกับสิ่งนั้นให้ดีที่สุดครับ
สวดมนต์แล้วมีเป็นพิธีอย่างอื่นไหม
ไม่
เตไหม
ผมไม่ไม่ค่อยเป็นสายนั้นครับผม
ไม่ไม่ใช่สายนานนี่นะ
ไม่เป็นหน้าที่ เป็นเพราะผู้จัดการมูแทนหรือเปล่า
แล้วพี่ทำจิตใจให้ผ่องใส
อ่า
ต้อนรับทุกสถานการณ์ครับผม
เออ